สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญจนัท คงวิโรจน์ค่ะ พักอยู่ที่วุฒากาศค่ะ เป็นพนักงานประจำค่ะ แล้วก็สนใจที่จะมาเรียน ต่อขนตาแล้วก็ลิฟติ้งขนตาค่ะ จุดประสงค์ที่มาเรียนเพราะอยากจะมีอาชีพเสริมค่ะ สาเหตุที่เรียนลิฟติ้งขนตาก็คือตอนนี้ อย่างที่ทราบๆกันนะคะ วงการความสวยความงาม การลิฟติ้งขนตาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เสริมบุคลิกภาพให้ ผู้หญิงเรานะคะสวยขึ้น แล้วก็มีมิติบนใบหน้ามากขึ้น เพราะโดยส่วนตัวแล้วก็ชอบความสวยความงามเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจที่จะมาเรียนคอร์สลิฟติ้งขนตาแล้วก็คอร์สต่อขนตาค่ะ ค่ะ วิธีการสอนนะคะ ช่วงเช้าเป็นทฤษฎีค่ะ ทฤษฎีก็จะเป็นบอกรายละเอียดการดูแลรักษาขนตา ช่วงเวลา ความยาวการกำเนิดของขนตาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการ ต่อขนตาแบบเป็นขั้นเป็นตอน อย่างเช่นการลงกาว ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 อย่างเงี้ยค่ะ ทฤษฎีก็จะบอกรายละเอียดของขนตาเป็นส่วนใหญ่ ส่วนภาคปฏิบัติก็จะเป็นการ ลงกับคนจริง เช่นให้คนจริงได้ นอน บนเตียงอะค่ะ แล้วเราก็ มีการจัดระเบียบ เช่นการวางกาว ทำความสะอาด เป็นขั้นเป็นตอน กาวตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคุณครูคอยช่วยให้ความช่วยเหลือ แล้ว ก็มีการเทส ก็คือมีการสอบปฏิบัติก็คือให้ ตรวจเช็ครายละเอียดว่าขั้นตอนอย่างเงี้ยถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องก็จะมีคุณครูคอยตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ที่เรียนที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยใกล้บ้าน เดินทางสะดวกมากๆ ลงจากสถานีกรุงธนบุรี แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มี การเรียนการสอนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย แล้วก็มีคุณครูคอยให้ความช่วยเหลือ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามของคุณครูได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะชอบประทับใจตรงนี้ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะมาเรียนเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสักคิ้วต่อขนตา เพ้นเล็บนะคะ ก็เชิญได้นะคะ ที่นี่ตอบโจทย์ค่ะ